สามีผู้โหดร้ายไล่ภรรยาและลูกทั้งสามออกจากบ้านด้วยข้อหาที่ไม่เหมือนเขาแต่ใครจะคาดคิดว่าสิบปีต่อมาความจริงอันน่าตกตะลึงจะถูกเปิดเผยความจริงที่เปลี่ยนทุกสิ่งตลอดกาล สามีจ้องหน้าภรรยาสายตาเย็นชาเหมือนน้ำแข็งเสียงเขาดังก้องในบ้านออกไปจากที่นี่เธอและลูกพวกนั้นไม่ใช่ของฉันภรรยายืนตัวสั่นหัวใจบีบรัดแน่นจนหายใจไม่ทั่วท้องลูกทั้งสามคนกอดแม่แน่นเสียงร้องไห้สะท้อนกับผนังบ้านโล่งว่างประตูไม้ถูกปิดดังปังทิ้งไว้เพียงความเงียบลมกลางคืนพัดผ่านเสียงหวีดหวิวเสียดกับหน้าต่างเก่าสิบปีผ่านไปบ้านหลังนั้นถูกปล่อยร้างหญ้าขึ้นรกชัดประตูไม้ผุพังเหมือนซ่อนความลับวันหนึ่งชายคนนั้นนั่งอยู่คนเดียวในบ้านไฟสลัวส่องผ่านช่องไม้แตกกลิ่นอับชื้นเหมือนซ่อนความจริงเขาเหลือบไปเห็นกรอบรูปเก่าภาพถ่ายครอบครัวที่เขาเคยฉีกทิ้งแต่ไม่รู้ใครเอามาวางไว้บนโต๊ะฝุ่นจับหนาแต่ภาพยังชัดเจนมือเขาสั่นเหงื่อเย็นไหลทั่วแผ่นหลังดวงตาจับจ้องไปที่ใบหน้าลูกทั้งสามยิ่งมองยิ่งรู้สึกแปลกในอกเสียงในหัวเริ่มดังขึ้นภาพความทรงจำแล่นวาบกลับมาคืนหนึ่งสิบปีก่อนเสียงเพื่อนสนิทหัวเราะดังแทรกในห้องนอนหัวใจเขาเต้นแรงเหมือนถูกบีบคั้นจากข้างในทุกประสาทสัมผัสสั่นสะท้านกลิ่นน้ำหอมของภรรยายังติดอยู่ในภาพจำเขากัดฟันแน่นเสียงสะท้อนในหัวดังชัดขึ้นเด็กพวกนั้นเหมือนเธอทุกคนแต่ไม่เหมือนฉันสักนิดคำพูดที่เขาเคยตะโกนกลับแปรเปลี่ยนเป็นคำถามกัดกินใจทำไมภาพลูกๆถึงมีดวงตาแบบเดียวกับเขาทำไมเงาของตัวเองสะท้อนอยู่ในนั้นทุกคนดวงตาของชายคนนั้นเบิกกว้างห้องทั้งห้องหมุนเคว้งคว้างเสียงลมหายใจของเขาหนักหน่วงเหมือนกำลังถูกดึงเข้าสู่ความจริงที่ไม่อาจหลีกหนีเขาทรุดลงกับพื้นไม้ผุพังเสียงดังเอียดอาสั่นสะเทือนทั่วบ้านดวงตาเบิกกว้างเหมือนคนเจอผีมือทั้งสองข้างกุมศีรษะหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกมาเสียงหัวเราะแผ่วเบาดังจากมุมห้องที่มืดสนิทเขาเงยหน้าขึ้นมองเงาสะท้อนในกระจกเก่าเผยร่างเพื่อนสนิทเมื่อสิบปีก่อนชายคนนั้นยืนยิ้มเยาะสายตาเจือความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผยลมหายใจติดขัดเขาพยายามปิดตาแต่เสียงยังคงดังชัดในหัวเธอแน่ใจหรือว่าเด็กพวกนั้นไม่ใช่ของเธอเขาอ้าปากพงาบเหมือนจะพูดบางสิ่งแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมาทุกคำที่เคยพูดใส่ภรรยาทุกหยดน้ำตาของลูกย้อนกลับมาทิ่มแทงเหมือนมีดนับพันเขาจำได้ชัดวันนั้นเขาเมามายและเพื่อนสนิทคือคนที่อยู่เคียงข้างภรรยาแต่ในความมึนงงนั้นเขาเองต่างหากที่เข้าไปกอดและล้มทับเธอเพื่อนสนิทเพียงหัวเราะแล้วเดินออกไป เลือดในกายเขาเย็นเฉียบ ร่างกายสั่นระริก ภาพความทรงจำเรียงร้อยกันทีละชิ้น กลายเป็นความจริงที่เขาไม่เคยกล้ายอมรับ เด็กทั้งสามไม่ใช่ของคนอื่น แต่เป็นลูกแท้ๆของเขาเอง ลูกที่เขาผลักไสไล่ตะเพิดออกจากบ้าน ลูกที่เขาไม่เคยได้โอบกอดอย่างพ่อ เสียงหัวใจเขาดังก้อง ทุกห้องในบ้านสั่นสะเทือนราวกับจะถล่มลงมา กลิ่นฝุ่นและความชื้นกลายเป็นกลิ่นโศกเศร้า ไหลเข้าปอดจนแทบขาดอากาศหายใจ เขาลุกขึ้นเดินโซซัดโซเซ เปิดประตูออกไปสู่ลานหน้าบ้าน ท้องฟ้ายามค่ำมืดมิด มีเพียงแสงจันทร์ที่ส่องลงมาเหมือนจะเยาะหยัน น้ำตาไหลอาบแก้ม เขาเงยหน้ามองท้องฟ้า เสียงสะอื้นสะท้อนกลับมาเป็นพันเท่า เขาตะโกนออกมาเสียงสั่น ลูก พ่อผิดไปแล้ว แต่ความเงียบคือสิ่งเดียวที่ตอบกลับ เสียงจักจั่นกลางคืนร้องดังราวกับเยาะเย้ย และเงาว่างเปล่าก็กลืนกินเขาทั้งตัว เสียงสะอื้นของเขายังดังสะท้อนในความมืด ขาแทบไร้เรี่ยวแรง แต่หัวใจถูกผลักดันให้ก้าวเดิน เหมือนมีบางสิ่งพาเขาออกไปตามหา เขาเดินผ่านถนนที่ว่างเปล่า แสงไฟส้มจากเสาไฟส่องเป็นเงายาวเหยียด ทุกย่างก้าวเหมือนเหยียบลงบนความทรงจำ เสียงร้องไห้ของลูกยังดังก้องในหู สิบปีที่ผ่านมา เขาไม่เคยตามหาพวกเธอจริงจัง เขาปล่อยเวลาให้กลืนกิน แต่คืนนี้หัวใจเหมือนถูกจี้ไฟ เขาต้องหาคำตอบให้ได้ บ้านเก่าของพ่อตาแม่ยายอยู่ห่างออกไปหลายกิโลเมตร เขาเคยสาบานว่าจะไม่กลับไปเหยียบ แต่ตอนนี้ขากลับก้าวไปอย่างไม่หยุด ฝุ่นดินจับรองเท้า เหงื่อไหลทั่วร่าง แต่เขาไม่สนใจ ในที่สุดเขาก็มาถึง ประตูไม้ยังคงตั้งอยู่ แต่เต็มไปด้วยรอยแตกและสีที่ซีดจาง แสงไฟจากในบ้านลอดออกมาจางๆ หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เขายกมือเคาะประตู เสียงเคาะสะท้อนออกไปกลางคืน ไม่นานนัก เสียงฝีเท้าเบาๆดังใกล้เข้ามา ประตูค่อยๆเปิดออก หญิงสาววัยรุ่นคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น เธอมีดวงตากลมโต มีคิ้วเข้ม และแววตาที่สะท้อนความสงสัย เขาจ้องมองเธออย่างตกตะลึง ดวงตาคู่นั้น เหมือนกับที่เขาเห็นในกระจกทุกเช้า เหมือนเงาของเขาเอง เลือดในกายไหลพล่าน หัวใจเหมือนหยุดเต้นชั่วขณะ คุณ มาหาใครคะ เสียงของเธออ่อนหวานแต่หนักแน่น เขาพยายามจะตอบ แต่ลมหายใจติดขัด ริมฝีปากสั่น และน้ำตาเริ่มเอ่อ ข้างหลังหญิงสาว ปรากฏร่างของผู้หญิงคนหนึ่งเดินออกมา ใบหน้าที่เขาไม่เคยลืม แม้กาลเวลาจะเปลี่ยนไป รอยเหี่ยวย่นปรากฏขึ้น แต่แววตาอ่อนโยนยังคงเหมือนเดิม ภรรยา คนที่เขาเคยผลักไส ยืนอยู่ตรงหน้าเธอชะงักเมื่อเห็นเขา แววตาแข็งกร้าวปนเจ็บปวดเหมือนแผลที่ถูกกรีดซ้ำมาทำไมเสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่เฉียบคมเขาก้มหน้าลง หัวใจถูกบีบจนแน่นเขาอยากพูดทุกอย่างออกมาอยากสารภาพอยากขอโทษแต่เสียงที่เล็ดลอดออกมา กลับกลายเป็นเพียงเสียงกระซิบลูกใช่ลูกของฉันหรือเปล่าความเงียบปกคลุมทั่วลานบ้านแม้แต่เสียงแมลงก็เงียบงันสายตาทุกคู่จับจ้องมาที่เขาเวลาราวกับหยุดนิ่งภรรยายืนนิ่งริมฝีปากขยับเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยคำตอบที่เขารอคอยมาตลอดสิบปี ริมฝีปากของเธอสั่นเล็กน้อยแววตาที่เคยอ่อนโยนกลับกลายเป็นหนาวเย็นเสียงถอนหายใจแผ่วเบาเล็ดลอดออกมาก่อนที่เธอจะเอ่ยช้าๆชัดทุกคำลูกทุกคนคือสายเลือดของคุณหัวใจของเขาเหมือนถูกฉีกออกเสียงในอกดังสนั่นเลือดสูบฉีดขึ้นขมับเขาเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆดวงตาเบิกกว้างร่างสั่นระริกลูกสาวที่ยืนตรงประตูเบิกตาไม่ต่างกันเธอหันกลับไปมองแม่น้ำตาคลอในดวงตาใส เหมือนอยากถามแต่ไม่กล้าเอ่ยเสียงหัวใจของเขาเต้นรัวเสียงลมหายใจดังสะท้อนในหูภาพคืนที่เขาเคยตะโกนไล่ภาพลูกน้อยที่ร้องไห้เกาะชายเสื้อแม่ย้อนกลับมาทุกฉากเหมือนภาพยนตร์ที่ถูกฉายซ้ำในหัวเขาทรุดตัวลงคุกเข่าตรงหน้าประตูมือสั่นเทาเอื้อมไปข้างหน้าแต่ไม่กล้าแตะต้องใครสักคนน้ำตาไหลพรากอาบแก้มราวกับเขื่อนแตกฉันผิดเองฉันไม่ควรทำแบบนั้นฉันฆ่าหัวใจของเธอและทำร้ายลูกของเราเสียงเขาแตกพร่าคำพูดเหมือนถูกกลืนไปกับลมกลางคืนภรรยายืนนิ่งแววตาแข็งกร้าวแต่สั่นไหวเล็กน้อยเหมือนกำแพงที่กำลังถูกทุบเด็กสาวคนนั้นก้าวออกมาอย่างช้าๆเธอมองเขาเต็มตาเสียงเธอเบาแต่ชัดเจนสิบปีคุณหายไปไหนคำถามนั้นฟาดลงในหัวใจเขาเหมือนคมมีดเขาสะอึกหายใจไม่ทั่วปอดอยากพูดคำอธิบายแต่ไม่มีสิ่งใดเพียงพอข้างในบ้านเสียงฝีเท้าอีกสองคู่ดังขึ้นเด็กชายวัยรุ่นสองคนเดินออกมาร่างสูงเกินกว่าที่เขาจำได้ใบหน้ามีเสี้ยวเดียวกับเขาอย่างไม่อาจปฏิเสธสายตาของทั้งสองจ้องมาที่เขาสายตาคมกล้าเต็มไปด้วยคำถามเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่สะสมมาตลอดสิบปีบ้านทั้งหลังเงียบงันมีเพียงเสียงหัวใจของเขาที่ดังก้องและสายตาของลูกทั้งสามที่เหมือนแสงไฟคมกริบส่องเข้ามาในบาดแผลลึกที่สุดของเขาเขาอ้าปากเสียงขาดห้วงหลุดออกมาพ่อขอแค่โอกาสเดียวให้พ่อได้แก้ไข ความเงียบยังคงกดทับบรรยากาศรอบบ้าน แม้แต่เสียงลมที่พัดผ่านต้นไม้ก็ฟังดูอึดอัด แสงไฟสลัวจากในบ้านส่องออกมา เผยให้เห็นใบหน้าของเขาที่เต็มไปด้วยน้ำตา ลูกชายคนโตจ้องเขาเขม็ง สายตาคมดุเหมือนคมมีด ริมฝีปากเม้มแน่นจนซีดขาว เสียงเขาดังต่ำหนักแน่น พ่อเพิ่งรู้สึกผิดตอนนี้หรือ คำถามนั้นเหมือนตะปูตอกลึกลงในหัวใจ เขาก้มหน้าลงต่ำ มือที่สั่นเทายังคงกุมกับพื้น เขาไม่มีคำแก้ตัว มีเพียงน้ำตาและเสียงหอบหายใจ ลูกชายคนรองเดินเข้ามาใกล้ เขามีร่างสูงใหญ่ แววตาไม่อ่อนโยนแต่เต็มไปด้วยไฟโกรธ เสียงเขาสั่นด้วยอารมณ์ที่กลืนไม่ลง ตอนเราร้องไห้เรียกหาพ่อ ตอนแม่กอดเราทั้งคืนเพราะไม่มีใครดูแล พ่ออยู่ที่ไหน ทุกคำเป็นเหมือนคมดาบ แทงลึกลงในความรู้สึกผิด เขาพยายามอ้าปากจะตอบ แต่เสียงขาดหายเหมือนถูกบีบคอ เพียงน้ำตาที่รินไหลต่อเนื่อง ลูกสาวคนเล็กก้าวออกมาช้าๆ เธอยังไม่พูด เพียงยืนมองด้วยดวงตาสั่นไหว มือเธอกำแน่นข้างลำตัว ในสายตานั้นมีทั้งความโกรธความเศร้า และความสับสน ภรรยายืนนิ่ง มองภาพตรงหน้าด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง เธอสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา คุณรู้หรือไม่ วันที่คุณตะโกนไล่เราออกไป มันไม่ใช่เพียงการไล่จากบ้าน แต่มันคือการฆ่าความเป็นครอบครัวทั้งชีวิต เสียงเธอสั่นเล็กน้อยแต่มั่นคง เธอหันไปมองลูกทั้งสาม ก่อนกลับมามองเขาอีกครั้ง สิบปี ฉันเลี้ยงพวกเขาด้วยน้ำตาและแรงกาย ฉันต้องทนเห็นพวกเขาถามหาพ่อทุกคืน และฉันไม่มีคำตอบ เขาเอามือกุมหน้า เสียงร้องสะอื้นหลุดออกมาอย่างน่าเวทนา หัวใจเหมือนถูกกดทับจนหายใจแทบไม่ออก ลูกสาวคนเล็กค่อยๆเอ่ยเสียงเบา คุณคือพ่อของเรา จริงๆใช่ไหม เขาเงยหน้าขึ้นทันที ดวงตาแดงก่ำเต็มไปด้วยน้ำตา เสียงแตกพร่าแต่มั่นคง ใช่ พ่อคือพ่อของลูกทุกคน พ่อผิดเองที่ไม่เคยยอมรับ พ่อผิดเองที่ผลักไสทุกคนออกไป พ่อเสียใจจนแทบไม่อยากมีชีวิตอยู่ ความเงียบโรยตัวลงอีกครั้ง สายตาของลูกทั้งสามสั่นไหว แต่เต็มไปด้วยบาดแผลในใจที่ลึกเกินเอื้อม ภรรยายืนมอง หัวใจเธอสั่นสะท้าน แม้ความโกรธจะยังคงอยู่ แต่ภาพชายตรงหน้าที่ร้องไห้จนสิ้นเรี่ยวแรง ก็ทำให้บางสิ่งในใจเธอเริ่มแตกหัก เธอสูดลมหายใจยาว ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทุกคนเฝ้ารอ แต่ไม่รู้ว่าจะทำให้แผลนี้รักษาได้จริงหรือไม่ แสงไฟในบ้านสั่นไหวเหมือนกำลังตอบสนองต่อบรรยากาศตึงเครียด ทุกสายตาจับจ้องไปที่ผู้หญิงคนเดียว เธอคือคนที่จะชี้ชะตาคืนนี้ ทั้งหัวใจของเขาและลูกทั้งสาม รอคอยคำพูดจากริมฝีปากที่เคยเป็นที่พักพิง ภรรยาหลับตาลงชั่วครู่ หายใจลึกจนหน้าอกกระเพื่อม น้ำตาที่เธอพยายามกลั้นก็ไหลออกมาอย่างไม่อาจห้าม เธอเปิดตาขึ้น แววตาสั่นไหวระหว่างความโกรธและความรักที่ไม่เคยมอด ฉันไม่เคยเกลียดคุณหมดหัวใจ เสียงเธอเบาแต่คมชัดทุกถ้อยคำ แต่ฉันไม่เคยให้อภัยในสิ่งที่คุณทำ เพราะมันฝังอยู่ในหัวใจลูกๆทุกคน คำพูดนั้นทำให้เขาทรุดลงอีกครั้ง ร่างกายอ่อนแรงเหมือนถูกดูดพลังไปหมด เสียงสะอื้นแตกพร่าในความมืด เขากลายเป็นชายชราที่ถูกความผิดกัดกิน ลูกชายคนโตขบกรามแน่น สายตายังเต็มไปด้วยไฟโกรธ แต่แววบางอย่างในดวงตากำลังสั่นไหว เขาก้าวเข้ามาใกล้ เงยหน้ามองแม่เหมือนรอการอนุญาต ลูกชายคนรองยืนนิ่ง มือกำแน่นจนเส้นเลือดปูด เขาเหลือบตามองพ่อชั่วครู่ แล้วรีบเบือนหน้าหนี แต่แววตาที่แดงก่ำบิเทรดความรู้สึกในใจ ลูกสาวคนเล็กคือคนที่ยืนใกล้ที่สุด เธอก้าวออกไปอีกก้าว ยื่นมือออกมาสั่นเทา แต่ยังค้างกลางอากาศ ดวงตากลมโตเต็มไปด้วยน้ำตา ถ้าคุณคือพ่อจริงๆ ทำไมถึงไม่กลับมาหาเราสักครั้งตลอดสิบปี เสียงเธอแตกหักเหมือนแก้วร่วงแตกพื้น เขารีบเงยหน้าขึ้น ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด เพราะพ่อขี้ขลาด พ่อกลัวความจริงที่ตัวเองสร้าง พ่อคิดว่าการหนีจะทำให้ลืมได้ แต่ทุกคืนพ่อได้ยินเสียงร้องไห้ของลูกในฝัน มันตามหลอกหลอนพ่อจนแทบบ้า เสียงเขาสั่นสะท้าน คำสารภาพหลุดออกมาพร้อมน้ำตาที่ไม่อาจหยุด บรรยากาศรอบบ้านหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก แมลงกลางคืนหยุดร้อง เหมือนโลกกำลังหยุดฟัง ภรรยามองดูภาพตรงหน้า หัวใจที่แข็งกร้าวเริ่มสั่นสะเทือน เธอเห็นผู้ชายที่ครั้งหนึ่งเธอเคยรัก ผู้ชายที่เคยกอดลูกๆด้วยรอยยิ้ม และผู้ชายที่ทำลายทุกสิ่งด้วยมือตัวเอง เธอส่ายหน้าช้าๆ เสียงแตกพร่าเอ่ยออกมา การให้อภัยไม่ใช่สิ่งที่ฉันจะมอบให้คุณได้ง่ายๆ คุณต้องพิสูจน์ด้วยเวลา ไม่ใช่เพียงคำพูดในค่ำคืนนี้ ลูกชายคนโตพยักหน้า หันมามองเขาด้วยสายตาที่เข้มแข็ง ถ้าพ่ออยากพิสูจน์ ก็จงอยู่ตรงนี้อยู่กับเรา ไม่ใช่หายไปเหมือนเดิม หัวใจเขาพุ่งวาบขึ้น เหมือนแสงไฟสว่างในความมืดมิด เขาก้มหน้าลงอีกครั้ง น้ำตาเปื้อนพื้นดิน เสียงขาดห้วงแต่ชัดเจน พ่อจะไม่หนีอีกแล้ว แม้ต้องถูกเกลียดถูกผลักไส พ่อก็จะอยู่ จนกว่าลูกๆจะยอมเปิดใจให้พ่ออีกครั้ง สายตาลูกทั้งสามมองสบกัน ความเงียบโรยตัวเหมือนม่านหนาทึบ แต่ในเงียบนั้น ประกายเล็กๆของความหวังได้ก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงัน รุ่งเช้าวันใหม่ แสงแดดอ่อนลอดผ่านกิ่งไม้หน้าบ้าน เสียงนกเริ่มร้องทักทายวันใหม่ แต่บรรยากาศยังเงียบงัน เต็มไปด้วยความลังเลที่ไม่อาจหายไปในชั่วข้ามคืน เขานั่งอยู่หน้าประตูบ้าน ดวงตาบวมแดงจากการร้องไห้ทั้งคืน มือหยาบกร้านกำแน่น หัวใจเต็มไปด้วยคำสัญญาที่ให้ไว้กับตัวเอง ภรรยาออกมายืนมอง สายตายังคงแข็งกร้าว แต่ในส่วนลึกเธอรู้ว่าเขาไม่ใช่คนเดิม เธอเอ่ยเสียงเรียบ ถ้าจะอยู่ก็ต้องยืนหยัดพิสูจน์ไม่ใช่แค่ร้องให้เสียใจ ลูกทั้งสามยืนข้างๆแม่ ยังไม่มีใครเอื้อมมือมาหาเขา แต่ก็ไม่มีใครหันหลังให้ เพียงแค่นั้น ก็เป็นแสงสว่างเล็กๆ ที่อบอุ่นมากกว่าความมืดสิบปีที่ผ่านมา เขาก้มศีรษะ เสียงตอบสั้นแต่หนักแน่น พ่อจะทำทุกอย่าง เพื่อได้เป็นครอบครัวอีกครั้ง สายลมยามเช้าพัดผ่าน กลิ่นหญ้าอ่อนอบอวล และในแววตาของลูกๆที่ยังเต็มไปด้วยแผล เริ่มมีประกายเล็กน้อยของความเชื่อใจ แม้มันจะเป็นเพียงก้าวแรก แต่ก็เป็นก้าวสำคัญที่สุด ก้าวที่อาจพาเขากลับไปสู่สิ่งที่หายไปนานแสนนาน และเรื่องราวของครอบครัวนี้ ยังไม่จบเพียงแค่คืนแห่งน้ำตา หากจะถูกเขียนต่อด้วยการพิสูจน์ในทุกๆวัน จนกว่าแผลจะค่อยๆสมาน และกลายเป็นความทรงจำ แทนที่จะเป็นบาดแผลตลอดกาลเครื่องหมายถูกสีขาวตัวใหญ่